สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่บ้านหนองบัวบานนะครับก็บังเอิญก็ได้พบกับพ่อล้อมนะครับพ่อล้อมดอนปูตานะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เพิ่นก็ทำความสะอาดอยู่ดอนปูตาครับก็บังเอิญได้มาเจอกันครับ เพิ่นก็ มีความฝันแล้วครับ ตัวเลขของเพิ่นเป็นโตเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมรับชมไปพร้อมๆกันกับผมด้วยนะครับ
เอา
สวัสดีครับพ่อล้อมครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคน
พ่อล้อมครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ ถามมา
ถามมาที
อืมสิฝันดีว่าหยังกับว่าไปถามปะมาเถอะ
โอ้โอ้โอ้
<laughs> เงินเด้
ว่าหมายน่ะที่
อ่ะ
เอ้าว่าที่ถามอยู่จังว่าตามตัวยากขนาดพ่อล้อมก็ได้ส่วนสีนั้นเป็นหยังค่อยค่อยบ่เห็นไป
อืม
ไม่
ดอนปูจักเที่ยเดี๋ยวนี้
ไม่เห็นสักที
ไปอยู่ดิแต่ว่าไปแล้วก็ขึ้นมา
บ่
ครับแต่ก็ไม่
นี่เขาเจ้านั่นอยู่เขาเจ้าก็ตามอยู่ตามพ่อล้อมอยู่ว่าเพิ่นว่านั่นก็ได้
ไอ้เขาเจ้า
งวดก่อนเขาบ่เรียกพ่อล้อม
เขา
เขาบ่
บอกว่าเขาเลยล่ะ เพราะว่าย่ายเจ้า
ฝันว่าจังไดแน่งวดก่อน
งวดก่อนติ งวดก่อน มีแม่กับลูกมาบอก
บอกเลขน่ะ
บอกเลย บอกว่า อายุลูกสาวเจ้าเท่าไหร่ว่าสั่น อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีว่าสั่น
โอ
เจ็ดสิบ้เอ็ดปีเลยบอกย่ายซื้อคันชื่อเจ็ดหนึ่งบ่ได้ซื้อเจ็ดสองเด้อว่าสั่นเจ็ดสองแห่งซื้อบ่ได้เลย
อืม บ่
เอองวดผ่านมาหวดเทิงได้ สามศูนย์ห้าว่าสั่น สามหาเขาซื้อบ่ได้
อืม
อัน เอาหมูเจ้าก็ซื้อบ่เป็นบ่ซื้อก็บอกเขาเจ้าอยู่
อืม บ่
เออเขาเจ้าก็ ผู้ใดก็ได้อยู่
ครับ
บัดนี้ งวดนี้ ฝันวังวัน วันที่ไหนละมื่น
วันนี้วันที่สิบเอ็ดครับ
ฝันต้องงวดตั้งแต่วันที่สองที่สามฝันมาแล้ว
โอ้ฝัน
ฝันมาแล้วฝันว่า
ฝันจักเที่ยแล้วแต่ฝันมานี่ฮอดวันที่สิบเอ็ดนี่
เขาก็ฝันสองเทือสามเทือนี่แหละ
สามเที่ย
เออเพราะว่าฝันกับฝันเอาจังๆรถ
โอ้ยคันเป็นแนวนี้เห็นสิบ่ได้นอนผุนตัวนั้นฝันนำหลาย
<laughs> บอดี้มันกับฝันแบบที่ว่าเจียวกับแต่ตัวเก่าอยู่เนี่ย
โอ้ฝันเป็นตาเป็นเลขเป็นเบอร์อยู่อันเถอะ
เออก็จะวางสติฝันขึ้นแหลกกันบ่
บ่
ได้ยินเสียงซึมเสียงเว่าออกมาเลย
บ่
เขาเจ้าเว่าออกมาเลยว่า หาเก้าเลย
หากะโอ้
ห้าเก้าเลย
คืนแรกบ่นี่
คือขึ้นขึ้นเออขึ้นขึ้นที่สอง
คืนแรกต่องวดบ่พ่อ คืนที่สองหลังจากเลขออกแล้วสองคืนครับพ่อพี่น้องเอฟ
อืม เออแมน
ซี
หาเก้าว่าสั่นบาดนี้ ฝัน ขึ้นต่อมาฝันว่า รถสิบล้อใหญ่มาส้นเลยบาดเดียว
สิบล้อใหญ่มาเลยอาลาดมาเลย
จักมาแต่ใส่มาส้นดังตึมเลยว่าสั่นเอา เอาในสิบล้อนะ เบิ้งทะเบียนกระบ่มี ทะเบียนกระบ่มีแต่ว่าเอาเอาตัวนะตัวตัวรถกับไอ้ ตัวรถกับไอ้หัวกับหางน่ะมาล้อมพ่อใหญ่ล้อมไว้เลย
ครับ
ล้อมไว้ไปใช้กับบ่เป็น
ครับ
ล้อมันเห็นอันตัน แต่ว่าจงซ่องว่างไว้เห็นตีตีงได้อยู่แต่ว่า ไอ้ล้อกับหัวนี่จอดกันปั๊บเลย
ครับ
รถยังไงคือเปียงสั่นว่าสั่นได้ไว้
อืม
<laughs> คืองูนี่
อืมแล้วเป็นจังไดบัดนี้บัดตีความจังไดบัดนี้รถสิบล้อนี่
ว้าย สิบล้อมาส้นก็คิดว่าเลขที่เขาเพราะว่าได้ได้ได้หาเก้ามาแล้วนะ
โอ้ ครับ
บาดนี้ เมื่อคืน
โอ้
เอา
ตอนนี้ก็รถขายเกลือมากครับตอนนี้ก็ได้
<laughs> ไอ้ให้มันคานไปซะก่อน
อ่าเดี๋ยวให้ผ่านไปจักหน้อยสักกันครับข้าเจ้าขายเกลือ
เกลือ เกลือนี่เข้มเด้อเด้อบ่เอาต้องเอาเด้อเกลือนะ
ครับ
<laughs> กินแล้วมันกินไม่ได้ดอกมันเข้ม
<laughs> รถขายเกลือมาพอดีครับ
คนขี้ที่นี่กินเกลืออยู่เบิดปี
ครับอ่ะฮะว่าเพิ่นฝันเฮากับฝันสองปีสองมื้อแล้วสองคืนแล้ว
<laughs> เออบาดนี้ เมื่อเมื่อคืนนี่ ฝัน
เมื่อคืนนี่คือล่าสุด
ขึ้นล่าสุดว่าว่าที่ที่ฝันแบบที่ว่าห่างๆค่อยฝันน่ะนะ
อืม โอ้ครับ
เมื่อคืนนี่มันฝันว่า เดี๋ยวไปย่างไปว่าซั่นย่างไป
ครับ
เดี๋ยวไปว่ามัน นี่แต่ว่ามันเหลียวไปเห็นบ่แม่นรถ หันเป็นพญานาค เป็นขึ้นรถเนี่ยขี่รถเป็นเป็นหัวเป็นหางไปเลย
โอ้
เป็นนี่แต่พญานาค
ครับ
บาดนี้ ย่างไปเรื่อย สร้างจากมาใช้สร้างบาดนี้
สร้าง
สร้างไงคือสุดก่อน
โอ
สร้าง้ไงมามาซ้นเอาพญาเสียซ้นเลยยอขึ้นไปพูดอ่ะยอขึ้นไปสูงสูงพูดอ่ะ
สร้างหันในฝันหัน
สร้างเออสร้างนี่เอาว่าไปใช้กับน้ำน้ำซ้นนั่นน่ะไปสร้างนะ
โอ้บันแม่นสิเลขอยู่น้ำเจ้าเนาะบัดนี้พ่อล้อม
เอาเลขแมนก็ยังว่าตัวนี้แล้ว
ว่า
เดี๋ยวซ้อนซ้นแล้ว หนีมาไหวยังน้ำซ้นยังบืนขึ้นไปซ้นขึ้นไปสูงสูงพูดอ่ะ
บ่
บาดนี้ มันเคยออกตัวนี้ก็สิบอก เคยออกไอ้ เจ็ดห้าเก้า ปองเนี่ยมันเคยออก
โอ้คันฝันจังซี่
เออเกี่ยวกับสร้างเนี่ยก็เลยมักก็เลยบอกย่ายซื้อว่า อย่าลืมเด้อ เจ็ด ห้าเก้าเด้อว่าสันย่ายว่าสันเหรอ
ครับ โอ้เจ็ดห้าเก้าเนาะ
อืมเพราะว่าบ้านเลขที่มันกับตัวเก่าอยู่นี่
ให้ว่าตัวเดียวเน้นๆเลยตัวนี้
เออตัวเดียว บ้านนี้ นี่ปองนี่แม่นบ่บ้านนี้ไปจุดธูป
ครับ
จุดธูปอยู่ดอนปู่ตาเลยขอเพิ่น
ครับ
ก็ขอเพิ่นได้ตัวไหนตีได้ ไอ้ เจ็ด เจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสอง
เพราะว่าขอขอยังขออยู่ต้นไอ้ ต้นดอกหวานจระเข้
โอ้ที่ดอนปูตาเฮานี่
แมนบาดนี้มีผู้ผู้เขาเจ้ามาเห็นในอยู่ปากสั่งได้เขาเจ้าได้เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
อืม
อืมได้
ว่ามันมาเข้ากันพอดีแต่ว่าตัวเลขมันตัวนี้เป็นตัวเลขที่ ที่จุดธูปแต่ว่าเลขเจ้าของได้กับมีนี่ละป้องนี่ละ
มีเจ็ดมีห้าแปดห้าเก้านี่
เออ เออเจ็ดห้าเก้ามีปองเดียวนี้
เจ็ดห้าเก้ากับห้าเก้าเนาะ
เออกับมันก็เป็นเลขสามตัวเนาะ
ครับ
นี่ละมีเท่านี้ละแต่ว่างวดมันก็เข้าเด้อ
งวดว่างหันติ
สิบสี่แห่งจัง
งวดว่างหนึ่งหันผมได้มาสัมภาษณ์บ่ผมได้มาสัมภาษณ์บ่บ่
บ่ บ่บ่บ่ถามหาไผก็บ่เห็น
บ่โอ้ยเสียดาย
งวด งวดสิบสี่เขาคักเขาหยังติ ฝันว่าไอ้ มีกล้วยอีสี่ตัวเพิ่นให้ปล่อยตัวหนึ่งออกสิบสี่เลย
โอ
เขาเจ้าส่งเงินมาให้ใช้อยู่
้ บ่โอ้เขาเจ้าก็ ถูกนำเนาะ
เออ
รอแล้วก็ได้
เนี่ยงวดว่าหันนี่งวดนี้แม่นบ่
ครับ
เขาเจ้าฟังคลิปไอ้พวกยายมนตการมาพวกไอ้เนี่ยมา
ครับ
มาว่านมาก่อนนี่ ทั้งหนองคายโทรมาถามเลย
ครับ
สร้างโอ้ยรถอีหยังส้นเจ้ารถสิบล้อคำว่ามันสิบล้อก็หกล้อว่าซั่นหัวว่าซั่นบาดนี้
อืมบ่เออ
อายุเจ้าก็ ห้าสิบเก้าตัวว่าซั่น
เออเออห้าสิบเก้าเนาะเออลืมไปลืมไป
<laughs>
อายุอายุพ่อล้อมห้าสิบเก้าครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ก็ลงตัวบ่
ซี ครับลงตัวเป็นห้าสิบเก้าพอดี เพราะฉะนั้นอย่าลืมเจ็ดห้าเก้านี่เห็นว่าตัวเลขนี่อันตรายอันตรายอยู่ดิ
เก้าพอดี ตัวนี้ตัวตัว ตัวเพราะว่ามันออกทั้งสามตัวมาแล้วเด้
ครับ ตัวอันตราย
งวดที่ไอ้สร้างสร้างพันเอาขอนไม้หัวขึ้นนึกฟ้าเด้อ
ครับ
ผู้ใดเนาะถามว่าบ้านเลขที่เจ้าเท่าใดเอ้ยย้ายไก่
ครับ
บ้านเลขที่เจ็ดทับหาว่าซั่นดอก
โอ
ออก้เลยเก้า <laughs> ออกทั้งสามตัวเลย
อ่า
งวดที่ฝันเห็นสร้าง
ครับ
งวดนี้ก็ฝันเห็นสร้างอีกแล้ว
โอ
จะมาย่านมันมาตัวนี้อีกนะ
้ โอ
เพราะว่า
้
หาเก้านี่ได้แล้ว
ครับ
บ้านเลขที่เจ้าของก็เจ็ดอยู่หั่นนี่ทับหาคือเก่าจะมาเข้ากันมับบ่เสร็จ
อืม ครับ อ่ามีโอกาสเลยเว้ยบัดนี้เนาะ
นี่ล่ะ เพราะว่า ฝันมันกับฝันดี
ครับ
ฝันฝันเป็นรถจังสี่เป็นรถเลี้ยวไปฝันเป็นคือจังหนวดล่างๆแบบที่ว่าเป็นจังเสียไป
อืม
รถแล่นอยู่น่ะ
ในฝันนั่น
เออในฝันน่ะเป็นคือยังคือยังน้ำสายน้ำเนี่ยหันเป็นคืองูหันเป็นคือรถหันเป็นงงเงงเงงเงงไปเสียเลี้ยวไป
อืม ในในฝันติ
ในฝัน
อ้าวคันเป็นจั่งซี้มันสิเป็นจั่งใดนี่หึเนาะว่าแล้วก็ได้
เอาเป็นจังไดคือ ซีเมนต์อยู่เมืองบาดาล
ครับ
เพราะว่ามันเป็นคือยังรถแล่นแต่ว่าเป็นคืองูเนี่ย
ครับ
รวยไล่รวยไล่เป็นแล่นสวนกันอยู่เสียแต่ว่าหันเป็นรูปร่างคืองู
ครับ
<laughs> บาดนี้ สร้างจากมาแต่ไส
ครับ
มามาก็มาไล่ส้นเลยไล่ส้นให้ยอขึ้นยอขึ้นยอยอพญาล้อมยอขึ้นขึ้นสูงมาได้ก็ยังขึ้นนะ
ครับ โอ
<laughs> เรียกที่ขึ้นบน
้ เลขโอ้เอ่อซุมนี้สิเป็นบนนี่นี่เนาะ
อืม
คันแม่นออกโอ้โอ้ไป
เข้าใจแล้วว่าบ้านนี่
แม่แม่นแม่นเขาเข้าใจแล้ว
ก็ว่าซ้อนขึ้นที่สูงสูงหมดเนาะ
อืม เพราะฉะนั้นคันมาจับคู่กันแล้ว ระหว่างเลขเก้าห้าเนาะไอ้เจ็ดเก้าห้านี่คันมาซับสามประตูก็บ่ถือว่าไอ้ ซับกับซับหกประตูเนาะสิได้ตัวใดแน่เหนียวเจ็ดห้า
เนี่ย
เจ็ดเก้าเนาะ
อืม
ห้าอ่าบัดนี้อิหยังบัดนี้
เอาก็เก้าหานี่
ห้าเก้า เก้าห้า
แต่ว่า
ห้าเก้าเจ็ดเก้า
นั่น
ย่าย่านี่ย่านี่ก็ซื้อตัวนี้เด้เราเราซื้อไปแล้วเนี่ย
หกประตู ไหน
ห้าเก้า
มาบอกสู่เราฟังแล้วเราซื้อควันไว้แล้ว
อืม บ่ นั่นเห็นบ่
แต่ใช่แล้วว่าเราสิยองบางอีกอยู่ว่าซั่น
ยายแม่ไก่
เออเราเราได้อีเด้
อ๋อแม่ไก่เราเซียนถือเลขแล้วเราถือดูแม่ไก่
บานนี้งวดที่วังสิบสี่มันเราก็ให้ใส่อยู่เราถือน้ำ
บ่
<laughs>
อืมก็โอ้ก็โชคหมานอยู่
ก็มีมือหนึ่งที่ว่าฟังแต่งวดแต่งวดก่อนแม่นบ่
ครับ
ฝันยามคืน ฝันเป็นจริงดินี่
ครับ
ฝันว่าไอ้มีสิมีผู้หญิงมาอยู่สองคนมีผู้ชายผู้หนึ่ง
ครับ
ยังมือเศร้าสอดพอว่าเห็นเลยมามาดอนปูตา
โอ้
มาจากไอ้มาทอนนะเพิ่นอีหนึ่งมามาน้ำกันแหละครับ อีหนึ่งอยู่บ้านโนนสว่างมาน้ำกัน
ครับ ครับ
สามคนพอดีมาเป็นซี่ครับพ่อใหญ่
มา
<laughs> งวดนั้นก็ออกไอ้ไอ้เพิ่นเพิ่นมาได้เลขอะสามหาก็เลยว่าได้ป้องเดียวกันแท้กับพ่อใหญ่ล้อมว่าซั่นสามหาว่าซั่น
อืม ครับ โอ้
บัดนี้ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้จ้อย
ซื้อบ่ได้สามหานี่เขาเขาเจ้าอั้นมึงเจ้ากับเปลี่ยนแปลงเอาว่าซั่นออก
ครับผม
ออกสามออกสี่หาเด้
โอ้
แต่ว่าเจ็ดสิบเอ็ดก็เจ็ดสิบเอ็ดซื้อได้ แต่ว่าเจ็ดสองจะซื้อขึ้นได้ได้ย่ายซื้อบ่ได้เขาให้ครึ่งเดียวว่าซั่น
โอ้
ก็ออกเจ็ดสองเลย
ครับ
ครับ สรุปแล้วเลขพ่อล้อมนะครับ ก็จะเป็นห้าเก้านะครับ นี่คือตัวเน้นนะครับ เป็นว่าให้เป็นบนนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็เจ็ดห้าเก้าครับ ท่านก็สับซื้อเอานะครับ อันนี้เป็นตัวเน้นเป็นบนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขเจ็ดเจ็ดสองก็เป็นเลขจุดธูปที่ดอนปูตาครับสำหรับเลขเจ็ดแปดสองนั่นก็เป็นปากสางศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปากน้ำสางศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหนองบัวบานนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ทั้งช่องมงคลก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ในการซื้อหวยซื้อเบอร์ก็เป็นความเสี่ยงนะครับขอให้ท่านหยิบจับลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับอ่าเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ขอบคุณครับ